บ้านเองตระกูลน้องลียาลูกสาวธัญญ่าที่ได้เป็นผู้สืบทอดทั้งหมด ให้สามีเซ็นยกมรดกให้ลูกคนเดียว บ้านเองตระกูลน้องลียาลูกสาวธัญญ่าที่ได้เป็นผู้สืบทอดทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่ขยันสร้างคอนเทนต์มาเสิร์ฟให้แฟนๆได้ชมผ่าน TikTok ตลอดสำหรับน้องลียาลูกสาวของธัญญ่าธัญเรศเองตระกูล และสามีเป๊กสัญชัย แถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้ถือโอกาสดี พาเพื่อนๆและแฟนๆ ที่ติดตาม account @blackpink_882 ของเธอ ไปชมความหรูหราอลังการของบ้านเองตระกูล แบบทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ไปจนถึงห้องรับแขก ส่วนเฉพาะของน้องหมาน้องแมว ไปจนถึงสระว่ายน้ำที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์เด็ดของบ้าน ที่ไม่ว่าใครได้เห็นเป็นต้องร้องว้าว เพราะไม่เพียงแต่ใหญ่โตอลังการประหนึ่งว่าเป็นสวนน้ำแบบย่อมๆเท่านั้น แต่ดีไซน์และการออกแบบก็ยังหรูหราน่าเล่นมากเลยด้วย ในขณะเดียวกันบรรดาชาวเน็ตที่ได้ชมคลิปวิดีโอดังกล่าว ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์ให้กับความหรูหราทั้งภายนอกและภายในของบ้านเองตระกูล กันแบบรัวๆ แถมยังมีคนเข้ามาสอบถามด้วยว่า ครอบครัวน้องลียามีกี่คน ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกมาให้คำตอบว่า 18 คนค่ะ นอกจากจะยิ่งโตยิ่งน่ารักแล้ว ยังกล้าคิดกล้าแสดงออก สมกับที่เป็นลูกสาวของนักแสดงตัวแม่ธัญญ่าธัญเรศจริงๆ โดยก่อนหน้านี้เมื่อ 4 วันที่แล้ว นักธุรกิจชื่อดัง เป๊กสัญชัย หรือสัญชัยเองตระกูล สามีของนักแสดงมากฝีมือธัญญ่าธัญเรศ ก็ได้โพสต์ภาพตัวเองที่สวมใส่ชุดสีขาวยืนอยู่หน้าโบสถ์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เป๊กลียา พร้อมกับเขียนข้อความแจ้งข่าวดีว่า เตรียมตัวเข้าสู่ทางธรรม ซึ่งหลังจากที่แชร์โพสต์ดังกล่าว ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนๆ เข้ามากดไลค์พร้อมร่วมอนุโมทนาบุญสาธุกันอย่างมากมาย ล่าสุดวันนี้ 14 สิงหาคม 65 เป๊กสัญชัย หรือสัญชัยเองตระกูล ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และได้รับฉายาทางธรรมว่า ปัญญาชโย ซึ่งมีธัญญ่าธัญเรศ ภรรยา ร่วมปลงผมพร้อมโพสต์ภาพบรรยากาศงานบวชของสามีที่เรียบง่าย สงบ มีเพียงคนในครอบครัว และเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้เท่านั้น ผ่านทาง IG Story ส่วนตัว ธัญญาลียา ซึ่งภาพที่โพสต์นั้นก็จะมีภาพในขณะสามีถือดอกไม้ ก้มกราบเท้าขอขมาลา คุณพ่อคุณแม่ เพื่อเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์และต่อมาก็เป็นภาพที่ตนเองกำลังปลงผมให้สามี นอกจากนี้ก็ยังมีน้องสาวคนสนิทอย่างหนิงปณิตา และจินจริน ที่เดินทางมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ พร้อมกับได้โพสต์อัปเดตภาพ และคลิปผ่าน IG Story ส่วนตัว หนิงปณิตา ให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน โดยการบวชในครั้งนี้ของเป๊กสัญชัย สามีของธัญญ่าธัญเรศ ถือว่าเป็นครั้งที่ 5 แล้ว ก่อนหน้านี้พระเป๊กเข้าพิธีอุปสมบทครั้งที่ 4 เมื่อปี 2556 ที่วัดป่าดาราภิรมย์อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน เนื่องจากครั้งนั้นถูกทักว่าอายุ 39 ปี ดวงจะถึงฆาต ทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิง ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับการอุปสมบทในครั้งนี้ด้วยค่ะ